สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เรื่องราวการตีสอนของพระเจ้าที่เกิดขึ้นกับดาวิดเริ่มต้นในพระธรรม2 ซามูเอลบทที่ 13 เรื่องราวของอัมโนนและทามาเป็นบทเรียนอันเจ็บปวดนะครับ พี่ขืนใจน้องต่างแม่ เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้น ความบาปเริ่มต้นจากความคิด ความอยาก คำแนะนำของคนเจ้าเล่ห์และการปล่อยใจตามความใคร่ ความบาปนี้สามารถทำลายทุกสิ่ง อัมโนนลูกชายคนแรกของดาวิดไปหลงรักน้องสาวต่างแม่ชื่อทามา ซึ่งเธอเป็นพี่น้องกับอับซาโลม ในข้อที่2บอกว่าเขารักเธอจนล้มป่วย พี่น้องครับความรักนี้ในภาษาเดิมหมายถึงความใคร่ที่อยากจะครอบครอง และสิ่งนี้ทำให้อัมโนนอ่อนแอทั้งร่างกายและจิตใจ พระธรรม2 ซามูเอลบทที่ 13 ข้อ 3 แต่อัมโนนมีสหายคนหนึ่งชื่อโยนาดับบุตรของชีเมอาพระเชษฐาของดาวิด โยนาดับเป็นคนเจ้าปัญญา โยนาดับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับอัมโนนเป็นคนเจ้าปัญญา แต่ต้นฉบับนะครับให้น้ำหนักไปทางเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ฉลาดแกมโกง โยนาดับใช้ความฉลาดของเขาแนะนำให้อัมโนนโกหกดาวิดว่าป่วย และขอให้ดาวิดส่งทามามาทำอาหารให้กิน พี่น้องครับคำแนะนำของโยนาดับและการปล่อยตัวตามปัญหาของอัมโนนเป็นจุดเริ่มต้นของความหายนะ พระธรรม2 ซามูเอลบทที่ 13 ข้อ 6 อัมโนนจึงบรรทมแสร้งทำเป็นประชวร เมื่อพระราชาเสด็จมาเยี่ยม อัมโนนก็ทูลพระราชาว่า ขอโปรดให้ทามา น้องหญิงมาทำขนมสัก2อันต่อหน้าข้าพระบาท ข้าพระบาทจะได้รับประทานจากมือของเธอ อัมโนนหักห้ามใจหรือยับยั้งความใคร่ไว้ไม่ไหว จนทำตามคำแนะนำชั่ว พี่น้องครับ ความบาปเริ่มต้นจากในความคิด แล้วกลายเป็นการกระทำเสมอนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 36 ข้อ 4 เขาวางแผนชั่วเมื่ออยู่บนที่นอน เขาพาตัวเองไปอยู่ในทางที่ไม่ดี เขาไม่ได้ปฏิเสธความชั่ว ความบาปครั้งนี้เริ่มต้นจากบนที่นอนจริงๆนะครับ อัมโนนไม่ได้ปฏิเสธความชั่ว พระธรรมสดุดีบทที่ 1 ข้อ 1 จึงเตือนเราไม่ให้อยู่ร่วมกับคนอธรรม เพราะในที่สุดจะเป็นเหมือนเขาและทำตามคำแนะนำของเขานะครับ พระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อ 15 หลังจากมีตัณหาแล้วก็ก่อให้เกิดบาป และเมื่อบาปโตเต็มที่ก็ก่อให้เกิดความตาย พี่น้องครับ การปล่อยใจตามตัณหาบาปนำไปสู่ความตาย พี่น้องครับ อย่าประมาทกับคำแนะนำและความต้องการที่สวนทางกับพระเจ้า เพราะมันจะนำเราไปทำบาป ทำในสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบ พี่น้องครับ ขอให้เราตรวจสอบหัวใจของเราให้ดี การเลือกคนที่เราอยู่ด้วยนั้นสำคัญมากครับ นี่จะเป็นคำเตือนจากฮิบรูว่า อย่าขาดการประชุม หรืออย่าขาดการสามัคคีธรรม ขาดการอยู่ด้วยกับครอบครัวคริสตจักร อยู่กับพี่น้องคริสเตียน พี่น้องครับ ชุมชนของพระเจ้าจะมีคำแนะนำที่จะนำเราไปสู่พระทัยของพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรมและทรงชอบธรรมเสมอ พระองค์เป็นความรักและความรักของพระองค์มั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลง ขอให้พระวิญญาณพระองค์จะเตือนเราในทุกๆวันในการดำเนินชีวิตโดยจะเดินอยู่ในทางของพระเจ้า ขอทรงโปรดเมตตาด้วยการบังเกิดใหม่ในพระเยซูจะนำการเปลี่ยนแปลงมาถึงเราจะทำให้ความต้องการของเราเป็นเหมือนความต้องการของพระองค์ ขอกำลังที่มาจากพระวิญญาณของพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ ขออย่าให้เราปล่อยตัวปล่อยใจตามความอยากของเราขอพระวิญญาณพระองค์จะนำให้เราอยากที่จะติดสนิทกับพระองค์อยากที่จะอ่านถ้อยคำของพระองค์ขอทรงโปรดนำให้เราจะติดตามพระเจ้าของพระเจ้าและขอทรงโปรดประทานเพื่อนที่ดีให้กับเรา ขอทรงโปรดเมตตาที่ชีวิตเราจะเดินติดตามพระองค์จะไม่ติดตามความอยากของตัวเองและไม่ติดตามความต้องการที่สวนทางกับพระองค์ขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ